อุตตะ เห็ดข้าวไข่ ดอกสองดอกแรกแห่งปี ว้าด ใหญ่มาก มีดอกสุด้วยตรงนี้ โอ้โห รอยบานสุ เสียดาย เน็ต my goodness อีกแล้วค่ะ ว้าย แม่เจ้า เห็ดเขาไข่ ดอกใหญ่คัก ว้าย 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 เกือบพลาด เกือบพลาดไม่เข้ามา ว้าย ตายแล้ว วันนี้หมานคัก ตาย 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 เอาถุงน้อยมาซะด้วย ทำไมจะใส่พอ ว้าย ตายแล้ว หมานจริงวะนี่ ว้าย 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 เกือบสุไปแล้ว ตาย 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 ดู ดู ดูดอก ดูดอก ดูดอกนะคะ ตาย เกือบไม่ได้ค่ะ เกือบไม่มาค่ะ อันนี้กำลังขึ้น โอ้ย ทำไงจะได้มาเก็บล่ะทีนี้ ดู น่าจะบานเพอเวอร์ เพราะว่าคือตรงนู้นเนาะ ดู กำลังออก